สวัสดีค่ะ วันนี้นิ่มจะพาทุกคนมาดูนะคะ วิธีการติดตั้งตะกร้าหน้าเวฟ 110i นะคะ ตัวนี้ของเราเป็นของแท้แน่นอน แข็งแรงทนทาน
มีน็อตมาให้พร้อมเลย
อันดับแรกก็ต้องขันน็อตเดิมนะคะ ของฝาครอบหน้าออกก่อนก็ใส่น็อตใหม่ที่เราให้ไปพร้อมตะกร้านะคะ
แล้ว
เข้าไปก็ขันน็อตติดตั้งกับตัวรถได้เลยนะคะ
แล้ว
ขันน็อตให้แน่นเลยนะคะ แค่นี้ก็ได้ตะกร้าหน้าเวฟ
คะ
110i สวยๆ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ตะกร้ารุ่นนี้
ใช้ได้ตั้งแต่รถปี 2014 ถึงปัจจุบันเลยนะคะ มีอีกชิ้นที่ควรจะซื้อคู่กันนะคะ นั่นก็คือเหล็กกันลายยี่ห้อ H2C ของแท้
ของ
Honda รับประกันความแข็งแรงทนทานและคุ้มค่าค่ะ เราจะติดตั้งบริเวณฝาครอบตัวถังชิ้นหลังน็อตแล้วก็แหวนรองให้พร้อมค่ะ
มี
อันดับแรกก็ขันน็อตเดิมออกนะคะ แต่ว่าน็อตเดิมและน็อตใหม่เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งคู่นะคะ เพราะว่าความยาวเท่ากัน หลังจากนั้นนะคะ ก็ขันน็อตให้แน่นทั้ง 3 จุดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ว่าจะวางของหรือกันรอยรถก็ครบจบที่ชิ้นเดียว เหล็กกันลายรุ่นนี้สามารถใช้ได้กับรถเวฟ110 ปี 2017 ถึงปัจจุบันนะคะ สนใจจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ